สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ต้นไม้ที่เป็นมงคล แล้วก็ลวดลายใบที่สวยงามแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ ต้นเพชรสายรุ้งนั่นเองค่ะ ต้นเพชรสายรุ้งจะมีลักษณะคล้ายกับต้นว่านกาบหอยนะคะ แต่มีความแตกต่างกันตรงที่เส้นใบลายใบของเขา นี่ค่ะ จะมีสีเขียว สีชมพูปนกันแบบนี้นะคะ เป็นริ้ว คล้ายๆกับสายรุ้ง ถึงได้ชื่อว่าเพชรสายรุ้งนะคะ ท้องใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงอมชมพู ถึงสีม่วงเข้มแบบนี้นะคะ โบราณเชื่อกันว่าถ้าบ้านไหนปลูกไว้ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของโชค ของ ความมีเสน่ห์เป็นสิริมงคล เมตตามหานิยมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เชื่อในเรื่องของ ความขลังความเป็นมงคลอะไรอย่างนี้ ก็ปลูกไว้ประดับบ้านค่ะ นี่ปลูกใส่กระถางนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาลวดมาแขวนนะคะ ก็จะเห็นท้องใบของเขา นี่เป็นสีชมพูสีม่วง แบบนี้เลย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ปลูกไว้ประดับบ้าน เขาเป็นพืชคลุมดินค่ะ ชอบในดินร่วนซุย แล้วก็ชอบน้ำปานกลางนะคะ ชอบแสงแดด ถ้าเขาได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ สีสันและลวดลายบนใบของเขาก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้า จะปลูกเอาความขลังความเป็นมงคลก็ โบราณเขาว่าให้ปลูกกันในวันอังคารนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะเพิ่มความขลังและก็ความเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาไม่ยากค่ะ ก็แค่ แยกหน่อหรือว่า ตัดยอดเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยไม่ต้องมีรากก็ได้ ตัดแล้วก็ไปปักชำ รดน้ำทุกวันนะคะ ในช่วงของสัปดาห์แรก และสัปดาห์ต่อๆไปก็2วัน3วันค่อยรดทีก็ได้ค่ะ เลี้ยงดูง่ายมาก นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะคะ ก็หามาปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อๆไป เกี่ยวกับต้นไม้สวยๆเป็นมงคล มาให้แนะนำอีกหลายๆอย่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ